เรามาเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความสดใสและมีชีวิตชีวากันนะคะ วันที่ สี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้วันจันทร์ขึ้น สิบ ค่ำเดือน เก้า ปีมะเสง ใครที่ทำงานด้านการแก้ปัญหา ใครที่ต้องสะสางงาน ต้องเคลียร์งาน วันนี้อาจารย์แนะนำเป็นสีดำกับสีม่วงค่ะ เพื่อเพิ่มพลังแล้วก็เพิ่มไอเดียใหม่ๆ เพิ่มความคิดสร้างสรรค์ในการทำงาน ส่วนในเรื่องของโชคลาภเงินทอง ใช้สีเหลืองกับสีครีมค่ะ แต่ถ้าใครที่ดูดวงกับอาจารย์แล้ว ใช้สีเหลืองสีครีมไม่ได้ ใช้สีเขียวแทนได้นะคะ แต่ถ้าสีเขียวไม่มีหรือไม่สามารถใช้ได้ มีอีกกลุ่มสีหนึ่งค่ะ คือสีเทา สีบรอนซ์หรือว่าสีควันบุหรี่ก็ใช้ได้เช่นกัน สำหรับสีที่ควรหลีกเลี่ยงวันนี้คือสีแดง ฝากกดลิงก์ใต้คอมเมนต์เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องทางอ้อม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ ที่ช่องณโหรา วาไรตี้ของคนดูดวง
อาจารย์จัดโปรแกรมเสริมดวงเฉพาะบุคคล ในโปรแกรมนี้อาจารย์รวมไว้ให้หมดแล้วค่ะ มีทั้งการตรวจดวงชะตา วอลเปเปอร์องค์พระพิฆเนศ สีเสื้อมงคล ดาวเสวยอายุ และการแก้ดาวกาลีจรค่ะ ซึ่งเป็นของแต่ละบุคคลโดยเฉพาะเพื่อให้ครอบคลุมทุกด้าน และเป็นการเตรียมความพร้อม เพื่อก้าวสู่ความสำเร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ถ้าสนใจติดต่อมาทางรายละเอียดนี้นะคะ